สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้ บ่ายโมงกว่านะครับ แดดเปรี้ยงๆนะครับ มาดูให้ดูกันกับตัวนี้เป็นจันหอมนะครับ เป็นตัวแคระ นะครับคนละเบอร์กับตัวอีสานนะครับ ตัวนี้ ข้อ ถี่นะครับ ข้อถี่ใบแน่น แล้วก็ ลักษณะสีเขียวเขาจะเป็นสีเขียวเข้มออกดำๆเข้มๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้แปลกอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าแต่ละหน่อออกมาเอกลักษณ์จะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่จะเหมือนกันตรงที่ลายนะครับ ลายเขาจะเป็นสี เขียวเข้มนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวตัดนะครับ อย่างต้นนี้คือใบสั้นนะครับต้นนี้ใบสั้นนะครับ ต้นนี้ใบยาวนะครับ เนี่ยใบยาวเนี่ย แต่โทนด่างจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใบแน่นเป็นพิเศษนะครับ ใบแน่น ครับ มี3กระถางนะครับ แบ่งได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบใหญ่ขึ้นมา อันนี้ไม้ผมเลี้ยงแดดร้อยนะครับแดดเนี่ยบ่ายสองเนี่ยบ่ายโมงโดนตั้งแต่เที่ยงนะครับ อันนี้ ถ้าเป็นหอมอีสานนะครับ ที่ผมสังเกตดูเขาก็จะ ใบจะทิ้งก่อน แล้วก็แทงหน่อออกมานะครับ แต่นี้ คือใบไม่ได้ทิ้งนะครับ หน่อแทงออกข้างเลยนะครับ เนี่ยออก1หน่อนะครับ2หน่อนะครับ แล้วก็มีข้างล่างออกมา3นะครับ น่าจะประมาณ3 1 2 3นะครับ คือลำจะไม่ยาวนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นแคระนะครับ ถ้าจินตนาการดูนะครับ สมมุตินะ เลี้ยงผมจะไม่ตัดนะต้นเนี้ยผมจะให้มันเป็นฟอร์มเต็มๆ ถ้านึกถึง จันผาต้นใหญ่ๆนะครับ จันผาต้นใหญ่ๆคือ ถ้ากิ่งสูงประมาณเนี้ย นะครับ ประมาณเนี้ยรอบๆต้น เป็นโคนมาเหมือนบอนไซนะครับ สวยนะครับ บอกเลย แต่เนี้ยผมจะปล่อยให้มันโตธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวคอยติดตาม ครับ เนี่ยสีเขาจะเข้มเนี่ยเดี๋ยวรอกิ่งเนี่ย ถ้ามันแยกออกมาได้นะครับ เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้1กิ่งตำแหน่งนี้1กิ่งข้างล่างอีก 3-4 กิ่ง เป็นพุ่มประมาณสัก สูงสักเนี่ย70 เซนเนี่ยแล้วโคนต้นเดี๋ยวผมจะลอกใบออกให้สวยๆ ทำเหมือนบอนไซนะครับ เหมือนจันผาแคะ เดี๋ยวถ้าได้ผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ก็ให้ดู มี3กระถางนี้นะครับ ผมเป็นวิดีโอไว้ เพราะว่าแต่ละต้นไม่เหมือนกัน อันนี้ต้นที่1ที่2ที่3นะครับ ผมจะนั่นเวลานั่นก็แคปมาว่าสนใจต้นหมายเลขอะไรนะครับ หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3ผมตั้งไว้เงี้ยแหละ ไม้ตั้งอยู่นี้เป็นเดือนแล้วครับ คือแข็งแรงเลี้ยงแดด เต็มวันนะครับ แดดเต็มวัน รากไม่ต้องห่วงนะครับ ไปเปลี่ยนใส่ไซส์นั้นได้เลยนะครับ ไซส์ใหญ่ได้เลย ครับมีแบ่งแค่นี้นะครับ หมดแล้วหมดเลย ครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตให้นะครับ ขอบคุณครับ